สวัสดีค่ะ วันนี้ทรายจะมาระดมทุน 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เฮ้ย บ้าปะเนี่ย ใช่มันบ้ามากเลยใช่ไหมคะ100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะ ซึ่งแน่นอนว่าทรายไม่ได้มาระดมทุนจริงๆค่ะ แต่มีชายคนหนึ่งเขาเคยระดมทุนเงิน100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐมาแล้ว แล้วเขาก็ทำได้ด้วย เขาทำได้นะถึงนาทีละ 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ คือเขาไปคุยกับนายทุนอีกคนนึงอะ45 นาทีได้เงินไปเลย 45,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วเขาก็เป็นนายทุนที่เคยลงทุนไว้ในแอปดังๆเพียบเลยไม่ว่าจะเป็น Grab Uber Yahoo TikTok เงินของชายคนนี้นะคะ เขาเรียกว่าเยอะ เยอะจนกระทั่งสามารถที่จะเรียกผู้ประกอบการมาคุยแล้วแบบสบตาปิ้งแล้วบอกว่า เฮ้ย ผมชอบแววตาคุณ เอาไปเลย ผมเปย์ให้ 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐจริงๆ คือคนเรานะคะ ถ้าเกิดว่าจะบ้าใช้เงินลงทุนกับคนอื่นได้มากขนาดนั้น มีเงื่อนไขเดียวเลยคือ ต้องมีเงินมากพอค่ะ ซึ่งชายคนนี้นะ จริงๆ เชื่อป่าว่าเขาเป็นเด็กที่เคยยากจนมาก่อน แล้วก็ตอนอายุแค่ 19 ปี เป็นเศรษฐีแบบหลักล้านดอลลาร์สหรัฐไปแล้ว ใครฟังมาขนาดนี้แล้ว อยากรู้เหมือนทรายไหมคะว่าชายคนนี้เขาคิดยังไง สมองเขาแบบมีวิธีทำงานแบบไหนถึงหาเงินได้แล้วก็เปย์เงินเยอะมากขนาดนี้กับมิสเตอร์ Masayoshi Son สนับสนุนข้อมูล How to เป็นคนรวยแล้วใช้เงินอย่างบ้าคลั่งแบบคุณ Masayoshi Son กันได้ที่ QR code นี้หรือว่าสนับสนุนช่อง Sai Money Monster ได้นะคะ ถึงจะไม่โอนมาก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ แค่กด subscribe เอาไว้ให้ เธอไม่ต้องกดทุกคลิปถ้าเกิดว่าใครกดแล้วคือเราขอบคุณมากนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่กดนะคะ สนับสนุนนิดหน่อยพอกดแค่ทีเดียวก็พอนะคะ ขอบคุณค่ะ Masayoshi Son เนี่ยนะคะ เขาเคยเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกมาแล้วนะ ถึงแม้ว่ามันจะสั้นไปหน่อยก็ตาม คือเขาเคยเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกประมาณ 3 วันค่ะ ซึ่ง Masayoshi Son จริงๆ เคยเป็นเด็กที่ยากจนมาก่อนค่ะ เขาเกิดขึ้นมาในโลกใบนี้วันที่ 11 สิงหาคมปี 1957 ค่ะ ก็คือเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ค่อยมีตังค์นะคะ ครอบครัวคนจนนั่นแหละ ซึ่งปู่ย่าของ Masayoshi Son ค่ะ เขาเป็นคนอพยพมาจากเกาหลีใต้มาอยู่ที่ญี่ปุ่น ตอนแรกก็คือจนมากไม่มีอาหารไม่มีที่อยู่ แต่คือก็ค่อยๆมีที่ให้พักอาศัยขึ้นมานะ แล้วตอนที่ Masayoshi Son ยังเป็นเด็กอ่ะ คือเขามักจะโดนเพื่อนในวัยเดียวกันนะคะ แกล้งแบบบูลลี่ต่อว่าโยนหินใส่อะไรอย่างงี้ก็เคย เพราะว่าเขาโดนเพื่อนๆญี่ปุ่นมองว่าเนี่ยแกไม่ใช่เด็กญี่ปุ่น ซึ่งเด็กคนนึงอ่ะ มาซาโยชิอ่ะโดนรังแกก็เก็บกดเนาะ แต่ก็โตขึ้นมา จนกระทั่งวันหนึ่งอยู่ชั้นมัธยม อยู่ๆก็มีความคิดแบบปิ้งขึ้นมาในหัวว่า ฉันจะต้องไม่โดนรังแกดิวะ โตขึ้นนะ ฉันหมายถึงมาซาโยชิเนี่ยจะต้องเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จที่สุดในญี่ปุ่นให้ได้ เพื่อนฟังแล้วแบบ มึงบ้าปะเนี่ย ซึ่งมาซาโยชิเนี่ยพอคิดว่าจะต้องรวยให้ได้ เขาก็คิดว่าจะต้องไปถามคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็คือไปถามคุณฟูจิตะที่เขาเป็น FC เนี่ย ก็เลยโทรเข้าไปในบริษัทของคุณฟูจิตะค่ะ แต่ว่า พนักงานที่รับโทรศัพท์นะคะ ก็จะบอกตลอดแล้วว่าคุณฟูจิตะไม่ว่างรับสายหรอกอะไรเงี้ย พอโทรไปบ่อยๆ แล้วก็ไม่ได้คุยอยู่ดี มาซาโยชิทำยังไงรู้ป่ะ โทรไปไม่รับใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นนะ บินไปโตเกียวเลยจ้า ไปที่บริษัทของคุณฟูจิตะค่ะ แล้วก็ปรากฏว่าสำเร็จ คุณฟูจิตะตอนนั้นน่ะยอมเจอแล้วก็ยอมคุยกับมาซาโยชิด้วยนะ ให้เวลา 15 นาทีเลย เพราะว่ามาซาโยชิบอกว่าไงรู้ป่ะ เนี่ยที่ผมบินมา เพราะว่าผมโทรหาคุณเยอะมากๆ แต่ผมก็ไม่ได้คุยกับคุณสักที โทรเยอะซะจนผมคิดว่าค่าโทรศัพท์อ่ะมันจะแพงกว่าค่าตั๋วเครื่องบินบินมาโตเกียวแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจเอาให้มันคุ้มๆ ไม่โทร บินมาหาคุณเลยก็แล้วกัน เขาก็เลยขอคำแนะนำจากฟูจิตะนะคะว่า คุณฟูจิตะครับ ผมถามเลยว่า ยุคนี้ถ้าผมอยากจะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีขึ้นมาบ้างเนี่ย คุณแนะนำให้ผมหน่อยได้ไหมว่า ผมต้องทำอาชีพอะไร คุณฟูจิตะก็ตอบไปแบบ เรียบง่ายมากเลยนะคะ ตอบไปว่า ก็คอมพิวเตอร์นั่นแหละ และด้วยคำแนะนำนี้นะคะ ก็เลยทำให้ปี 1973 หนุ่มน้อย Masayoshi Son วัย 16 ปีเนี่ย บินข้ามน้ำข้ามทะเลไปตามหาความฝันของเขาที่แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา และด้วยความที่ Masayoshi Son เนี่ยคือเป็นคนที่แบบมีความทะเยอทะยานมุ่งมั่นและฉลาดมากค่ะ เขาเนี่ยจริงๆเนี่ยจะต้องไปเรียนมัธยมใช่ไหมคะ คือก็เข้าไปเรียนมัธยมแหละ แต่ว่า Masayoshi Son ไม่เสียเวลาเรียนมัธยมนานค่ะ เขาคิดว่าเขาจะต้องรีบออกไปทำธุรกิจแล้วก็รวยเร็วๆ Masayoshi Son ก็เลย อายุ 16 นะ สอบเทียบค่ะ แล้วสอบติดด้วย สอบติดเข้าไปเรียนวิชาเศรษฐศาสตร์และวิทยาการคอมพิวเตอร์ที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียค่ะ ปาร์ตไม่ได้บ้าอย่างเดียวนะ ฉลาดด้วย พอเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ก็แบบเอ้ยอยากรวยเร็วอ่ะ ก็เลยถามเพื่อนว่าพวกนายมีใครแบบ แนะนำงานพาร์ทไทม์ให้ฉันได้ไหมคือฉันอยากได้งานพาร์ทไทม์ที่มีรายได้สักเดือนละ10,000 ดอลลาร์สหรัฐอ่ะ เพื่อนมองงงไอ้นี่บ้า10,000 ดอลลาร์สหรัฐตอนช่วงนั้นก็น่าจะเกือบเกือบ300,000 บาทได้นะคะ แถม Masayoshi Son เนี่ยยังมีข้อแม้ด้วยนะว่า เอาแบบที่ได้เดือนละ10,000 ดอลลาร์สหรัฐแต่ว่าเอา ขอทำวันละไม่เกิน5นาทีนะ บ้า <laughs> เพื่อนงงกันหมดเลยจ้า แน่นอนว่าไม่มีใครตอบคำถามข้อนี้ของ Masayoshi Son ได้ค่ะทำให้มาซาโยชินะคะ จะต้องไปหาวิธีทำเงิน ด้วยเงื่อนไขแบบทำงานวันละ 5 นาที แล้วได้เงินเดือนละ10,000 ดอลลาร์ด้วยตัวเอง แล้วปรากฏว่า Masayoshi Son เจอวิธีด้วยค่ะ วิธีการที่จะใช้เวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด และทำเงินได้มากที่สุดเอาแบบวันละ 5 นาที แต่ทำเงินได้เดือนละ 10,000 ดอลลาร์สหรัฐของ Masayoshi Son ก็คือ การประดิษฐ์ค่ะ Masayoshi Son มีวินัยมากนะคะ เขาใช้เวลาวันละ 5 นาทีในการคิดหา วิธีการสร้างสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ ทุกวัน แล้วพอเขาประดิษฐ์อะไรออกมาสำเร็จเนี่ยเขาก็จะเอาไปจดสิทธิบัตร คือจะดีหรือไม่ดีไม่รู้แหละ แต่เอาไปจดก่อน แล้วก็เอาไปขายต่อ แล้วไซก็ไปได้ key message ของวิธีการจะสร้างสิ่งประดิษฐ์ของ Masayoshi Son มาด้วยนะคะ ซึ่ง ตอนแรกว่าจะข้ามแล้วแหละ แต่คิดว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์เอามาเขียนดีกว่า วิธีที่จะสร้างสิ่งประดิษฐ์ของมาซาโยชินะคะ ก็คือข้อ 1 ค้นหาวิธีแก้ปัญหาค่ะ ปัญหาเล็กปัญหาน้อยอะไรก็ได้ขอให้มันแก้ได้อะซึ่งสิ่งประดิษฐ์หนึ่งของมาซาโยชินะคะ คือเขาเจอปัญหาว่าดินสอที่วางอยู่บนโต๊ะ แล้วมันชอบกลิ้งตกลงไปอะเขาก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นดินสอสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วดินสอมันก็จะไม่กลิ้งตกลงไปจากโต๊ะอีกค่ะ วิธีคิดข้อที่2นะคะ คือมองจากมุมตรงข้ามค่ะ เช่น ไฟจราจรปกติมันก็จะเป็นเขียวเหลืองแดงปกติใช่ไหมคะ แต่ว่ารู้ไหมว่าไอ้ไฟจราจรเขียวเหลืองแดงเนี่ยมันจะมีคนที่ ตาบอดสีมองไม่ออก Masayoshi Son ก็เลยคิดว่าลองมองจากทางตรงข้ามดีว่า ถ้าเราไม่ได้เป็นคนตาปกติเราเป็นคนตาบอดสี วิธีที่เราจะมองสัญญาณไฟเขียวเหลืองแดงออกก็คือให้สีเขียว เป็นรูปดาว สีเหลืองเป็นรูปพระอาทิตย์แล้วสีแดงเป็นรูปหัวใจ แค่นี้ทุกคนดูออก ตาบอดสี ก็ get ปะวิธีคิดข้อ 3 คือ รวมสิ่งที่มีอยู่แล้ว เช่นนะคะ iPhone มันคือวิธีคิดของการรวมเครื่องคอมพิวเตอร์เข้ากับโทรศัพท์มือถือค่ะ และแล้วในที่สุดนะคะ Masayoshi Son เขาก็คิดสิ่งประดิษฐ์ทุกๆวันใช่ไหม ในที่สุดเขาก็สามารถที่จะผลิตสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ขายได้ราคาดีสุดๆเลยค่ะ นั่นก็คือเครื่องที่เอาไว้สามารถแปลภาษาได้แบบพกพา เขาเอาไปขายให้กับบริษัท Sharp ค่ะ ซึ่งบริษัท Sharp ตกลงที่จะซื้อสิทธิบัตรของสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้นะคะ ในราคาสูงถึง 1.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐทำให้ในปี 1976 มาซาโยชิในวัยแค่ 19 ปี กลายเป็นเศรษฐีแบบ ล้านดอลลาร์สหรัฐไปแล้วค่ะ millionaire ในอายุ 19 หลังจากนั้นเขาก็หาธุรกิจอื่นทำนะคะ อย่างเช่นนำเข้าเครื่องเกม Arcade Space Invader จากญี่ปุ่น เอามาที่สหรัฐอเมริกา เขาก็คิดว่าเนี่ยตามร้านอาหารนะยังไม่มีที่ไหนเลยนะที่แบบมีเกม เขาก็เอาเครื่องเกมที่เขานำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ เอาไปตั้งในร้านอาหารของสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งวิธีเนี้ยมันใหม่มากแล้วก็คือยังไม่มีใครทำเขาเป็นคนทำแบบคนแรกๆเลยคู่แข่งมันก็ไม่มีใช่ไหมมันก็เลยทำให้มาซาโยชินะคะใช้เวลาแค่ 6 เดือนในการทำธุรกิจนี้ทำกำไรได้อีก ล้านดอลลาร์สหรัฐ และในปี 1981 นะคะ วันที่ 3 กันยายน Masayoshi Son ในวัยแค่ 24 ปี ก็ตั้งบริษัทของตัวเองขึ้นมาค่ะ ชื่อว่าบริษัท SoftBank เป็นบริษัทที่ขายซอฟต์แวร์นะคะ มีพนักงานทั้งหมด 2 คน ซึ่งพอเปิดบริษัทไปแล้วอะมาซาโยชิอะเป็นคนที่แบบมีความทะเยอทะยานมากมาตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ปะการก่อตั้งบริษัทครั้งนี้ของเขาก็เหมือนกันค่ะ ในขณะที่เขามีพนักงานแค่ 2 คนนะคะ มาซาโยชิซังก็คือทำงานไปอะไรเนี่ยแหละ มาซาโยชิซังก็ทำงาน run บริษัทบริหารบริษัทไป วันดีคืนดีนะคะ เขาก็ประกาศขึ้นมากลางบริษัทท่ามกลางพนักงาน 2 คน ว่าวันหนึ่ง SoftBank จะเป็นบริษัทพันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งพนักงานของเขาก็ไม่ได้พูดไม่ได้เถียง แกก็คงคิดในใจแล้วแหละว่า เจ้านายบ้าเป้า แล้วอีกไม่นานมากนะคะ พนักงานทั้งสองคนนั้นก็ชิงลาออกไปค่ะ มาซาโยชิซังก็มีลำบากแป๊บนึงแหละ เพราะว่าไม่เหลือพนักงานเลย แต่ว่าหลังจากนั้นอีกแค่ไม่กี่ปีต่อมา SoftBank ค่ะ ก็มีพนักงาน 800 คน และสามารถทำรายได้หลักพันล้านดอลลาร์สหรัฐได้จริงๆ หลังจากนั้นบริษัท SoftBank ก็ได้จดทะเบียนเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ และด้วยความที่ Masayoshi Son ค่ะเขาเป็นนักประดิษฐ์ใช่ไหม เขาก็เลยชื่นชอบเทคโนโลยีมากๆ เพราะฉะนั้นบริษัท SoftBank นะคะก็คือไม่ได้แค่ขายซอฟต์แวร์อย่างเดียว แต่ Masayoshi Son เนี่ยเขายังลงทุนในบริษัท Startup เทคโนโลยีต่างๆด้วย ซึ่งทั้งๆที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกครั้งในการลงทุนนะ แต่กำไรอ่ะงามเวอร์มาก เช่นในปี 1995 นะคะ มาซาโยชิอ่ะไปซื้อหุ้นในบริษัท Yahoo ค่ะ ซึ่งมาซาโยชิเนี่ยไปซื้อหุ้นกับ Yahoo ก่อนที่ Yahoo จะเข้าไปในตลาดหลักทรัพย์ด้วยเงิน 40 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก็ดูเหมือนก็เยอะมากแล้วใช่ปะ แต่ทันทีที่ Yahoo IPO แล้วเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์อ่ะเงิน 40 ล้านที่มาซาโยชิลงทุนใน Yahoo อ่ะมันก็กลายเป็น 808 ล้านดอลลาร์สหรัฐกำไรงามจริงไหมล่ะ ความบ้าของ Masayoshi Son นะคะ ก็คือหลังจากที่เขาประสบความสำเร็จในการลงทุนกับ Yahoo เนี่ยเขาก็ใช้เงินไปอีก 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในการลงทุนใน Startup ด้านเทคโนโลยีอีก 800 บริษัท และแล้วในปี 2000 นะคะ มาซาโยชิก็ได้พบกับขุมทรัพย์อีกแห่งหนึ่งค่ะ เป็นบริษัทอินเทอร์เน็ตจากจีนนะคะ ชื่อว่า Alibaba ซึ่งตอนแรกที่ Masayoshi Son อ่ะจะไปลงทุนใน Alibaba ใช่ปะก็ไปคุยกับแจ็คหม่าแจ็คหม่าตอนนั้นรู้จักมาซาโยชิก็ยังบอกว่า ไม่ต้องก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้อยากได้เงินทุน ซึ่งตอนนั้นอ่ะแจ็คหม่าก็คือยังไม่มีเงินทุนยังไม่มีแผน ยังไม่มีธุรกิจ ยังไม่มีกำไรอะไรเลยค่ะ แต่พอ Masayoshi Son อ่ะเขาไปคุยกับแจ็คหม่าแล้วเขาบอกว่าผมมองตาคุณแล้วผมรู้สึกว่า คุณช่างมีแววตาที่แข็งแกร่ง SoftBank ก็เลย ขอเป็นผู้ มอบเงินลงทุนให้กับคุณ มอบให้ Alibaba นะ เบาๆ 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เรียกว่าขยิบตาปิ้งแจกเงินไปเลย 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เรียกว่าการจ้องตากันครั้งนี้ช่าง รวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าขยิบตาทีเดียวได้เงินไป 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วหลังจากนั้นนะคะ พอ Alibaba แบบเติบโตเงิน 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐก้อนนั้นก็ได้กลายเป็น 70 ล้านดอลลาร์สหรัฐกำไรเหนาะๆอีกแล้ว แล้ว Masayoshi Son นะคะก็เลยเร่งลงทุนในบริษัท Startup เทคโนโลยีอีกแบบเป็นร้อยแห่งเลยค่ะ จนกระทั่งตอนนั้นนะนิวยอร์กไทม์เรียกมาซาโยชิว่าบิลเกตส์แห่งประเทศญี่ปุ่น และแล้วค่ะ ความฝันของมาซาโยชิก็เป็นจริงในปี 2000 ปี 2000 นั่นเอง ตอนนี้คนเริ่มคิดแล้วนะว่า เอ๊ะ ปี 2000 เนี่ย มันมีเหตุการณ์นี่หว่า เออ ใช่ แต่ครั้งหนึ่งในปี 2000 ค่ะ มาซาโยชิก็เคยมี net worth หรือว่ามูลค่าทรัพย์สินโดยรวมนะคะ แซงบิลเกตส์มาแล้ว และเคยได้กลายเป็นบุคคลที่รวยที่สุดในโลกมาแล้ว 1 2 3 วันก่อนที่ จะโดน วิกฤต .com วิกฤต .com ฟองสบู่แตก ล้างมูลค่าทรัพย์สินของเขานะคะ ตอนนั้นหายไปทีเดียวเลย 70,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นั่นตอนนั้นนั่นถือว่าเป็นทรัพย์สินส่วนบุคคลที่หายไปเยอะที่สุดลึกที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ดาวโลกเลยค่ะ เสียไป 70,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐจุกๆ แต่ว่ามาซาโยชิไม่เลิกค่ะ แค่นี้ไม่ท้อหรอกเว้ย เราจะต้องสู้ต่อไป และจะต้องเดิมพันให้มันเสี่ยงมากกว่าเดิม จนกระทั่งเขาได้ฉายาว่า Wall Street Bet แต่อย่าลืมนะคะว่าที่ Masayoshi Son เนี่ยเขาบ้าได้ขนาดเนี่ยเพราะว่าเขา มีเงินทุนเยอะมากๆค่ะ ซึ่งในปี 2001 มาซาโยชิเนี่ยได้บุกเข้าไปในสำนักงานโทรคมนาคมของรัฐบาลญี่ปุ่น แล้วก็ตะโกนว่านี่คือจุดจบ ถ้าพวกคุณไม่ช่วยผมนะ ผมจะราดน้ำมันใส่ตัวเอง แล้วจุดไฟเผาเลย ซึ่งตอนนั้นก็คงทุกคนคงคิดนะคะว่าแบบไม่มีใคร อยากจะมานั่งเก็บกวาดมาซาโยชิย่างสดก็เลย อ๋อโอเค ช่วยก็ช่วยทำให้มาซาโยชิสามารถเข้าสู่ธุรกิจบรอดแบนด์ของญี่ปุ่นได้สำเร็จค่ะ แล้วในปี 2007 นะคะ มาซาโยชิเขาก็เริ่มพูดถึงคลื่นลูกใหม่ที่จะเข้ามาสร้างความมั่งคั่งใหม่ในโลกใบนี้นะคะ หลังจากยุคอินเทอร์เน็ตผ่านไปนั่นก็คือยุคที่โทรศัพท์มือถือจะมาแทนคอมพิวเตอร์ PC มาซาโยชิคิดได้ดังนี้นะคะ ก็เลยโทรหาใครดีอะ โทรหา Steve Jobs ค่ะ แล้ว Steve Jobs ก็บอกว่า เฮ้ย ไอเดียคุณนี่มันแบบ โป๊ะเชะมากเลยอะคุณรู้ไหมว่าตอนนี้นะ Apple กำลังผลิตอะไร ตรงเป๊ะกับไอเดียคุณเลย นั่นก็คือ iPhone มาซาโยชิได้ยินดังนี้นะคะ เลือดแห่งนักลงทุนของเขาก็พลุ่งพล่านเลยค่ะ เขาตื่นเต้นมากๆ แล้วบอก Steve Jobs เลยว่า ผมขอซื้อลิขสิทธิ์ในการจัดจำหน่าย iPhone ในญี่ปุ่นแบบ Exclusive ผูกขาดเจ้าเดียวเลยได้ไหม Steve Jobs ฟังแล้วก็แบบ เฮ้ย ได้เหรอ คือผมรู้นะว่าคุณเป็นนักลงทุน ผมรู้นะว่าคุณเยอะแต่ว่าคุณไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทผู้ให้บริการมือถือด้วยซ้ำคุณจะเอา ลิขสิทธิ์ผูกขาดในการขาย iPhone ไปได้ไง มาซาโยชิได้ยินดังนั้น อ๋อ โอเค เงื่อนไขมีแค่นี้ใช่ไหม ไม่มีปัญหา รู้ไหมว่ามาซาโยชิทำยังไง เขาก็เลยไปซื้อบริษัทผู้ให้บริการมือถือในญี่ปุ่นมาค่ะ Vodafone Japan มูลค่าสูงถึง 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซื้อเพื่อที่จะแบบ ได้เงื่อนไขแล้วไปแบบไปซื้อสิทธิ์ในการขาย iPhone อะพอ Steve Jobs รู้เรื่องนี้นะเขาก็บอกว่า คุณนี่มันบ้าจริงๆ เอ้า ผมขายให้ก็ได้สิทธิ์ขาดในการขาย iPhone ในญี่ปุ่นน่ะ ที่ผมขายให้ก็เพราะว่าคุณน่ะมาก่อนใครเพื่อนเลยนะ และแน่นอนว่าดีลนี้ที่มาซาโยชิได้มาเนี่ยมัน คุ้มแบบฉ่ำมาก ซึ่ง Masayoshi Son เนี่ยนะคะ เขาดูเหมือนว่าเขาจะแบบโอ้โหเก็บเกลี้ยงเลยใช่ไหมอะไรที่เป็น Startup เจ๋งๆ ในโลกที่มันแบบดังจนถึงปัจจุบันนี้ แต่เขาก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในการเจรจาดีลไปในทุกๆธุรกิจหรอกนะคะ มีอยู่อันนึงค่ะที่มาซาโยชิเขาพลาดแล้วเขาก็รู้สึกเสียดายมากๆเลยก็คือ Amazon ของเจฟเบซอสค่ะ ซึ่งมาซาโยชิเนี่ยแน่นอนเขาเคยไปคุยกับเจฟเบซอสมาก่อนค่ะ ว่าเขาจะให้เงินทุนสนับสนุน Amazon คือจะซื้อหุ้น Amazon นั่นแหละ แต่มาซาโยชิอ่ะพลาดไม่ได้สามารถเป็นผู้ลงทุนสนับสนุน Amazon ได้ เพราะว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะที่เงินทุนเขาไม่ได้คล่องมือขนาดนั้นก็เลยทำให้มาซาโยชิอ่ะไม่สามารถที่จะ จ่ายสนับสนุนเงินทุนให้กับ Amazon ได้เร็วพอก็เลย ดีลนั้นก็เลยไม่สำเร็จไม่ได้เป็นผู้ลงทุนใน Amazon มาซาโยชิก็เลยคิดว่าโหยเนี่ยเสียดายมากเลยแล้วดูดิ Amazon โตมาขนาดไหน จากนี้ต่อไปมันจะต้องไม่มีปัญหานี้เกิดขึ้นอีกแล้ว ฉันจะต้องมีเงินแบบมากพอสิเพื่อที่จะได้ไม่เสียโอกาส Masayoshi Son นะคะเขาก็เลยคิดว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ระดมทุนดีกว่า เอาสัก 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐไปเลย พอคิดได้ก็แบบเงินขนาดนั้นจะไประดมจากที่ไหนดีนะที่ไหนในโลกมันจะมีเงินเยอะขนาดนั้น และแล้วเขาก็ปิ้งไอเดียขึ้นมาค่ะว่ามันจะต้องเป็น ที่ตะวันออกกลางที่มีเศรษฐีบ่อน้ำมัน ใช่มาซาโยชิไปเลยนะคะที่ซาอุดีอาระเบีย แล้วก็ไปคุยเจรจากับเจ้าชาย MBS ของซาอุดีอาระเบียค่ะ ซึ่งเจ้าชาย MBS นะคะก็โปะเชะเลย เพราะว่าเขาก็กำลังจะหาแบบเขาอยากได้แหล่งที่เขาจะเอาเงินไปลงทุนเหมือนกัน เงินที่เขาแบบขายน้ำมันได้มาเยอะๆเนี่ยเขาก็อยากจะเอาไปต่อยอดหาที่ลงทุนที่มันมีประสิทธิภาพ แล้วพอ Masayoshi Son เนี่ยเอาแผนไปเสนอเจ้าชาย MBS ก็แบบ มันก็ดูโอเคนะ ซึ่งมาซาโยชิใช้เวลา 45 นาทีในการคุยกับเจ้าชาย MBS นะคะ 45 นาทีนั้นนะทำให้มาซาโยชิระดมทุนจากซาอุดิอาระเบียได้เป็นเงินสูงถึง 45,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือเรียกว่าใน 45 นาทีนั้นเนี่ยเขาสามารถระดมทุนได้นาทีละ 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ แล้วเขาได้เงินก้อนแรก 45,000 ล้านมาจากซาอุดีอาระเบียใช่ไหมคะ เขาก็ไประดมทุนเพิ่มจาก Apple จาก Falcon แล้วก็โปะเงินของตัวเองลงไปด้วย ก็เรียบร้อยค่ะ ได้เงินที่ระดมทุนมาทั้งหมด 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็น Vision Fund SoftBank แล้วเขาประกาศเลยนะคะว่า Vision Fund SoftBank ที่ระดมทุนมาเนี่ยจะเอาไปลงทุนในสิ่งเดียวเท่านั้นคือ AI ซึ่งจริงๆนะคะวิธีการลงทุนของ Masayoshi Son เนี่ยก็มีคนบอกว่าจะเรียกว่ากล้าหาญก็ได้ หรือจะเรียกว่าป่วนตลาดก็ได้นะคะ เพราะการที่มาซาโยชิเนี่ยเล่นเอาเงินเป็นหลักพันล้านไปลงใน Startup มันก็คือการบิดเบือนมูลค่าของบริษัท อย่างเช่นมาซาโยชินะเอาเงินตั้ง 4,000 ล้าน ไปลงทุนในบริษัทที่ชื่อว่า WeWork เป็น Startup แห่งหนึ่งค่ะ ซึ่ง WeWork นะคะเขามาแบบ present ให้มาซาโยชิดูนะ ประมาณ 15 นาทีได้ไปละ 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งสุดท้ายบริษัท WeWork ก็ไม่รอดนะคะ บางคนอาจจะรู้จักใช่ไหม WeWork ใช่ WeWork ไม่รอด ล้มละลาย โดนฟ้องด้วย โดนฟ้องเป็นพันล้านดอลลาร์สหรัฐเลย เหมือนกับบริษัท Startup อีกหลาย ๆ ที่เลยนะคะ ที่มาซาโยชิไปลงทุนแล้วก็ไม่รอด ซึ่งเงินที่มาซาโยชิลงไปใน Startup อะแล้วพอวันดีคืนดี เศรษฐกิจมันไม่ได้ดีเหมือนเดิมอะมูลค่าที่มันโตขึ้นมา มันโตขึ้นมาจากเงินที่มาซาโยชิใส่ลงไปค่ะ มันไม่ได้โตขึ้นมาจากการที่บริษัทเหล่านั้นเนี่ยสามารถที่จะผลิตแบบ productivity ไม่สามารถที่จะผลิตผลผลิตทางเศรษฐกิจที่มีมูลค่าเท่ากับราคาของบริษัทขึ้นมาได้จริง ๆ มันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ฟองสบู่ Startup เกิดขึ้นนะคะในช่วงแถวๆปี 2023 ใช่แถวๆที่พวกธนาคาร SVB ล้มละลายนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะทรายคิดว่าเวลาที่เราเห็นนักลงทุนใหญ่ๆอ่ะไปลงทุนในอะไรอ่ะบางทีเราก็จะต้องคิดด้วยนะคะว่าแบบเฮ้ยเราจะตามเขาได้จริงหรือเปล่า เพราะว่าเวลาที่เขาไปลงทุนอ่ะแล้วเราเห็นในหน้าสื่อต่างๆว่าแบบเฮ้ยนักลงทุนคนนี้ประสบความสำเร็จงั้นงุ้นงี้ มันก็เป็นแค่เพราะว่าสิ่งที่เขาจะเอามาออกสื่ออ่ะเขาเอามาออกแต่สิ่งที่เขาประสบความสำเร็จไงคะอะไรที่ลงทุนไปแล้วอ่ะอีกแบบสมมุติว่าลงทุนไป100แห่งแล้วเขาประสบความสำเร็จแค่3แห่งอ่ะคุณก็ไม่เห็นอีก97แห่งที่มันล้มเหลวถูกปะซึ่งเขาก็จะมีวิธีพูดด้วยนะคะว่าไอ้ตัวที่มันยังไม่ประสบความสำเร็จอะไรเนี่ยนะ มันเป็นการลงทุนระยะยาว เดี๋ยวมันก็สำเร็จแต่ว่ามันเจ๊งหรือไม่เจ๊งอันเนี้ย คือ มันก็ไม่ออกสื่อไงแต่ใครจะไปรู้ใช่ป่ะเพราะว่ามาซาโยชิอ่ะเขาก็มองถูกมาตั้งหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งประดิษฐ์อินเทอร์เน็ตหรือว่ามือถือที่จะมาแทน PC ส่วนในครั้งใหม่นี้นะคะที่เขามองว่าเขาจะลงทุนใน AI อ่ะแต่ถ้ามันสำเร็จอ่ะ Masayoshi Son อาจจะได้กลับมาเป็น เศรษฐีที่รวยที่สุดในโลกก็ได้ลงนิตยสารฟอร์บได้รับการขนานนามว่าอัจฉริยะด้านการลงทุน แต่สมมติว่าถ้าเกิดว่าการเดิมพันครั้งนี้ของเขามันไม่สำเร็จมันไม่เป็นไปตามที่คาดหมายไว้ สุดท้าย Masayoshi Son อาจจะได้ฉายาแค่นักพนันหรือว่านักลงทุนบ้าๆคนหนึ่งมันก็เป็นแค่เส้นบางๆแค่นี้เลยค่ะระหว่างโคตรบ้ากับโคตรอัจฉริยะ